เราขุดเนี่ยเรามีพื้นหัวบางอันเน่าใช่ไหมคะ วิธีการแก้เบื้องต้นก่อนที่เราจะปลูกฤดูกาลใหม่ทำยังไงนะคะ
ไอ้ตัวนี้คือปัญหาถ้าเราปล่อยให้มันเกิดอีกถ้าโชคดีตรงนี้ไม่เน่าเชื้อไม่ไม่ไม่ลามแต่ถ้าโชคร้ายเง่านี่มันเน่าก็แล้วกันเนี่ยเน่าเน่าเงี้ยแล้วว่าพี่น้องอ่ะไถปลูกเลยเป็นการอะไรครับเป็นการเอาเชื้อเน่าใส่ในที่ตัวเก่าที่ที่ดีเองจากเคยเน่าสี่ห้าเง่าต่อไปจะเน่าทั้งทั้งไร่เพราะเชื้อมันมันเข้ามันก็เหมือนว่าถ้าพี่น้องคุยกับผมไม่รู้เรื่องให้นึกถึงว่าเราเอาคนที่เป็นโควิดเข้าไปนอนในบ้านอ่ะคนเดียวบ้านเรามีสี่ห้าคนติดไหม
ติดค่ะ
นั่นแหละกติกาเดียวกันนั้นถ้ามีเวลาให้เก็บอันนี้ออกไปไว้ข้างไร่เอาไปตากแดดนะตากแดด
ค่ะ เพราะเชื้อมันอยู่ที่ตัวหัวนะคะ
ใช่ และเสร็จแล้วสองเอาผานสามมาไถเลยตากแดดไว้นะฮะแนะนำให้อย่าเพิ่งทำอะไรอีกสิบห้าวันค่อยมาเอาลงผานสามไปเนื่องจากครับเราใช้แสงแดดธรรมชาติฆ่าไอ้ไอ้เขาเรียกว่าเผา
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเผา
เผาไอ้เนี้ย ให้มัน อ่าให้มันแห้ง
อ่า
พอแห้งแล้วเวลาเราผานสามมาลงอ่ะถมไปมันไม่งอกละแต่ถ้าว่าพรุ่งนี้มาลืนเนี่ยเราเอาผานสามมาลงเหมือนกับปลูกใหม่เลยมันจะเกิดมันเลือ
ปีที่แล้วนี่
ทำอย่างนั้นเลย
ขุดเสร็จปลูกเลย
อ๋อ <laughs>
โอ้ นะฮะ เสร็จแล้วพอได้สักสิบห้าถึงยี่สิบวันเนาะเอางี้ฆ่าเชื้ออะไรหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยนี่นี่คือฆ่าเชื้อธรรมชาตินะเป็นอย่างนั้น